เป็นตัวอย่างเด้อ นี่แหละบ้านหนองคล้า
บ้านหนองคล้าจับกลุ่มกันไม่ได้ บ้านเขาก็จับกลุ่มโทรกันกิน
เออ อ้าว ทีนี้โดด เรียน นี่ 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 ไปปื๊ดอย่างนี้ เออ เอา
กระทบจ้ะ
นี่ นี่
อายุเท่าไหร่ล่ะ
ก็ 79
79
เออ
แม่
ออกที่มาบ้านนี่
ออกมาบ้าน
เออ
ได้ไหมเหรอ
ไม่ได้หรอกไป
<laughs>
นี่แหละ อาชีพ
เนาะ เออ วันหนึ่งได้จักผืน
ก็ 2 วันผืนหนึ่งก็ได้
2 วันผืนหนึ่ง
เออ
ป้า คือเก่งแท้
เอ้า ข้ามแค่นี้เถอะเนาะ
เนาะ แม่
แรงทำนี่เนาะ
จ้ะ
เออ
แม่
นี่ตัวอย่างที่ว่าจะเลี้ยงอาชีพได้
จ้ะ
ถึงวายชน
เนาะ แม่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ดีดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถ้าเอ็งไม่นั่งวะ กูขอเบิ่ง
เออ
ไม่ได้
เนาะ
จักเขามีหรือไม่มี
แม่น
ต้องคิดตรงนี้
เนาะ
เออ
ป้า
เขาก็จะให้อยู่ แต่ว่าจักเขามีไหม
นั่นเด่นเนาะยายเนาะ
เอาอย่างนี้เถอะ
เนาะ มีแรงก็ทำไปเนาะ
ป้า มันก็พอทำได้นะเว้ย มันน่ะถึงว่าจิหมดแรง อันนี้น่ะ
เนาะ
เอ็งเหนื่อย เอ็งรู้ตัวว่าเอ็งเหนื่อย เอ็งก็หนักผักว่ะเนาะ
แม่น
ของเอ็งลูกดิ
นั่นเด้
เออ คิดเอาตรงนี้ อย่าไปนั่งเหยียดตีนขอเขา เวลาเขาไม่มีก็มี เออ หนุ่มบ้านจาน ถ้าทำแบบนี้เลย เฒ่าๆ ไปไหนไม่ได้
เนาะ
ไอ้นั่นไปสัมผัสมาอยู่
นี่ อ๋อ บ้านจาน ดีกันแหละ ดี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 
ก็นี่เมื่อบ้านหนองคล้าจะมีคนเดียว
แม่น
ใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นที่จับกลุ่ม ใครก็ทำไม่เป็น ใครก็ทำไม่เป็น ครูฝึกก็มีอยู่
ใจเนาะ มันไม่เป็นเนาะ ถ้าใจเป็นก็เป็นหมดเนาะ
นั่นดิ
โอ้ สุดยอด สุดยอด 79 แล้วเด้อนี่
นี่ส่งไปแล้ว 2,000 บาทแล้วนะนี่
นั่น สุดยอดเลย
เดือนหนึ่งให้มันได้ส่งจักทีหนึ่งก็ยิ่งดี
แม่นจ้ะ
เขานี่เงินคนเฒ่าเองออกมาเองก็ได้ใช้อย่างอื่น เวลาทุกข์ก็ตานไอ้ไป อันนี้เองก็เจ็บเลยไปก็
จ้ะ
เออ
นั่นแล้ว
ต้องคิดตรงนี้นะ
จ้ะ
ใจขาดปึ๊ดต้องใช้กระตังปัดนะ
เออ
รอประกันนี่มันรอ ใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันใช่เลยน่ะ
เนาะ
เออ
โอ้ ไปสุดยอดเลย
คือว่า ใจขาดปึ๊ดจะต้องคนที่ตรงนี้แหละ มัน
นั่น ใช่ นั่น คน แม่นเลยแล้วจ้ะ
ไม่ต้องไปยืมใคร
เนาะ
เออ
วัว 100% เลยอันนี้
กูมั่นใจเลย
จ้ะ